เบิ่งหาหนา
อื
เออ
ม
มุมเมาปะลุงไงวันหยุด ไม่ได้อยู่ซื่อๆไล่เป็ดไล่แบ่ไล่มา ไปไล่งัว ผัดเดดบัดนี้ เมื่อยไล่เลย ดินเนี่ยสิชวนแม่ลงให้หน้าบัด ลงไปหายังเหรอ
หาเจี๊ย
หาเขียดเจ้าเห็นไหมใช่
อยู่หน้าบุ
อยู่ให้หน้าไกลๆพู
แม่ คุณเจ้าของเรา
เจ้าของเราบ่หายบ่
นี่ก็
มาเขาเห็นยังไง
ลงไป
มือนะ มันเข่ากูนเดียว มันเป่าตาได้ มาไว้ มันบ่เห็นดอกมันตื่นนี่ชื่อ มา มุมคักเลย เยี่ยนเอาเอาสบายดีปะลุงคำอยากไปให้เกียรตินะ
สวัสดีปุ้งครับผม
เดี๋ยวเบิ่งก้อนเห็ดงามๆ
สวัสดีปุ้งครับผม
มุมเมาเลย งัวเข้าไปทางไรแบบนี้จะไหลมันไปเลย เมื่อบ้านแล้วจัก แม่ไปไล่งัวมากกันเนอะ น้องแม่ไปเบิ่งงัวกัน ไป นี่ถามแม่เด้อ
มีแต่เบา
เออมาทางพี่ก็ได้ มาไว้มาเบิ่งงัวเขากัน นี่คือเมื่อบ้านเนี่ยจะไล่มันนะ ถามแม่แป๊บหนึ่งมึง มึง มึงอยู่แล้วดกหักดกแน่ แม่ไปเบิ่งงัวกัน อย่ามันเมื่อเฮือนนะ สบายดีเด้อสวัสดีเด้อบรุงเด้อเปิดคลิปเปิดภาพมา บรรยากาศยามหนึ่งแรง หามุงเนาะหามุงไป ทีหนึ่งชวนไปขุดเขียด แม่ไปไล่งัวก่อนอยู่ถ่าแล้วหาถ่านแล้ว เพิ่นแลนลิ่นแต่ บ่ายสามลิ่นกับมากับแบ่ เรือเปียกหน้าดำ มุมเมา มันหยุดกับมันสิอยู่ซื่อๆได้ตีหนึ่ง สองมึงงัวกัน เพิ่นอยู่ดอนนี่ ยาแดดกาค่ำไม่ได้บ่ลุงเลย แดดคักอะไรเหมือนนี้ฮ้อนเหมือนนี้ เริ่มฮ้อนเลย อย่าไล่เป็นเด้อแม่ฮะเด้อ สบายดีเด้อปลุงเด้อสบายดีเด้อสวัสดี เปิดคลิปเปิดภาพมากอะ ภาพมันก็สีอยากสี สะท้อนแสงอยากมืดเนี่ยปลุงเลย เพราะมันสะท้อนแสงเนี่ย บรรยากาศยามแรง ไม่ได้ไปทางใด อยู่หน้ากับตีหนึ่ง สิบสี่กุมภากับอยู่หน้าคือเก่าเด้อฉันไม่ได้ไปทางใดปลุงเลย พาตีหนึ่งไปหาขุดกระปูขุดเขียดก่อน อยู่เราดกขักอะไร ไปเลยได้ ไปก่อนเลย ภายในคำมาผัดมันมีลมเนี่ยเนาะมันยังมี ลมพัดยังเย็นๆเนี่ย ยังเย็นๆหน่อยนึง ภาพมันสีมืดๆเบิ่งให้ไปลงเมืองด้านหลัง แม่ฮะ แม่ก็มีอยู่สี่แม่ปะลุงเอ้ย เพิ่นได้ลูกแม่ละสองตัว บ่ฮู้ว่าสิยังเบิดหรือบ่แต่ว่าสาราสมีท่านได้ปล่อยไป ยังขังลูกเพิ่นไว้อยู่ เพราะว่าลูกเพิ่นยังบ่ใหญ่ ไปนี่ก็เรียบร้อยแล้วแหละมาครบแล้ว มีบ่ ชวนแม่ลงมาแต่สามโมง มันแดดเลยไม่ได้พาเพิ่นลงมา มันเป็นจุดให้นา จุดไปสิกะดินมันแข็งเนาะ งัวกับบ่มีเพื่อนกิน แถวนี้เพิ่นจูดเบิดยังแต่หน้าสาราสมีบ่ได้จูด แม่ป้าเพิ่นว่าบ่ต้องจูดเพิ่นว่า เพราะว่าบ่เคยจูด จูดแล้วมันดินมันแข็ง อันนี้ใครแน่ฝนตกมันก็ชุ่ม เพื่องเน่าใช่ เอาแล้วแม่แปลงนะไปหาทางใด เดี๋ยวเมื่อหนึ่งเข่าไอ้ใช่ไหม น้องขัวเพิ่นหักเด้อ กระแป้งคือมาถือเอาขูดอ่ะ ลิ่นคักดิ่นแน่ได้มุมหมด ผู้เพิ่นผัดไปถือเอาให้แม่ถือบ่ ถือน้ำเพิ่นได้ เดี๋ยวแกะขัวแล้วนะขัวแล้วสิหักนะ ไป เดี๋ยวมันหักได้
เดี๋ยวมันระเบิดว่ะ
อืม รถหนักๆเพิ่นไม่ได้ไปแล้วมันหักเลย
แม่ มาตามมาตามมาทางนี้ไปเลย
ไปทางไหน <coughs> ทางไหนจะเห็นเขียดหลายนะ ระวังไหล เอาชาบงลูกหลุม
ผมมีดอกไม่ไหว
มันจะหาอยู่ใช่ใช่
บัวน้อง
น้องพูดมาให้บ่ เจ้าของเอามายัก
บ้านนะ
เป็นได้เราบ่ให้บ่บ้านเรา หาสระน้ำขุมอีกแล้ว หน่ะสระมันรู้ขุมมันชุ่มๆนี่ หาขุดน้ำหง น้ำเหืบอีได้ดีนึง ไปผมเจ้าเราให้ได้ ขุดก็ไม่ได้ดอกปลาลุงไอ้ช่วงนี้นะ ดินมันแข็ง เรามาหดพักไปจัก มาอาบน้ำไปจัก
ไปมาไม่ฟัง
จะเห็นอยู่ใช้เขียด ไปเบิ่งพระเจ้าละมาเด่น อืม ว่านี่เพิ่นก็มาพี่เดี๋ยวผู้เดียวเพิ่น ดินมันแห้ง พอขุดก็มันบ่มี ดินแห้งอีได ดินแข็ง เบิ่งสระเบิ่งเด่น มันดินมันแห้งมันบ่มีดอกลูกเอ้ย มันต้องกั้นกลางคืน กั้นอยู่แคมห้วยพุ่น แคมน้ำแคมหยางผมมีอยู่ เห็นบ่ผู้เจ้าเรานะ มีแต่พักหญ้าแล้วแหละ วานนี่เพิ่นก็มาพี่เดี๋ยวตีหนึ่ง นี่ในหนองน้ำแล้วน้ำแล้วใส่ซับ ฮะ ไป เมืองไหน เพิ่นก็คุยคือกัน อยู่โกนพวก เลิกแท้ ใช้ หาชะอยู่นี่ ได้เพิ่นชะจนเป็นเบิด ไผชะ
ข้าวนี้
เจ้าเจ้ามาชะ
นี่ สาม สามกิน
แม่แม่ยังเห็นเลยน่ะ
เฮ้
น่ะให้ไปลุงมาก่อน
ดีเด้ เฮ้ย ดูนี่นี่
เดี๋ยวมันสิไปแล้วฮะ นี่
นี่บอก อยู่อยู่อยู่นี่ พูดตรงนี้
ฮักลูกแข่งมันนั้นไปแล้ว
ฮักฮักอันนี้
เบิ่งหาหน้านะ ได้เลยเดี๋ยวนึงไอ้สะสะ เพิ่นสะที่แล้ววานนี่นะวานนี่กาแม่เอิ้นหาจนเมื่อย บ่ได้ว่ามาไอ้หน้าตุบุง นี่เขียดน้อยสองตู้เมื่อนะ ผมเป็นสิย่านว่ามาคนเดียวก็มาแล้ววะ
ใส่มือเปล่าเลย
บางคนชะจนเกลี้ยงหมด
ไม่มีที่แต่เรายังซัก
ที่รอจะมาสะ
แม่
อืม
เขาซักปกติ
สะอีกไหมสะเผื่อมีเพื่อนมัน
เราใส่ลูกวังนะ
สะ
มันต้องต้องทีดินเป็นแบบไร ที่ดินเปียกเขาว่ะ
อืม
ไปหาเลาะเลาะวนวนขุดขุดไหม
เลาะช้างสะนี่เลย
อันนี้จ้ะ
อืม ขุดบ้างเหรอจ๊ะ อืม อืม
วันไหนได้จนนวดได้ ใช่วันนี้มันคือ
เนี่ยไง
สีน้ำน้ำนั่นเลยเขาบอกอยู่ไหน
อยู่วางนี่นะ
บอก
เมื่อก็ไม่ได้กินหรอกปลาลุงนะ ชะเอาก็ได้หรือ มันชุ่มได้บางเลย
ใช่นี่ เฮ้ยขุดมา
เพิ่นก็มาสะกัน จนเกี่ยงบัดตีหนึ่งเห็น จะมาก็มาจ้ะบ่เห็นน่ะ
เขาบอกอยู่ หลายหลายแถวนี้เขาบอกอยู่
อืม
หลายหัวอยู่ว่าไง
มุมอ่ะ
บอกเชื่อเขาบอกอยู่
ตายแท้บ่
หลาย
อืม อืม ลายก็หาจ้ะ
แม่เอาเสียงไปผู้ช่วยอย่างนี้
นี่
อยู่บักหลายมึงนี่หลายมึงนี่ เยอะแยะหัว วันนี้เท่าไหร่หัวอยู่ วันนี้เนาะ
ลายก็หาได้ไหมจ้ะ
นี่นะ เป็น
เมียงเด่น
เป็นของดีแหละ เฮ้ย
มันหาตัวน้อยน้อยเขียนหน้า
เชียหน้าแซ่บวะ
แช่
หัวอยู่
แพงถ้าได้ไปลุงไม่รู้เป็นแสน
เอ้ยจีโร่
ก็
แม่น ราคาราคาขายแพงนะ
ราคาขายแพงขนาด
เนาะ
เห็นในตลาดก็อยากได้เลยทีนึง ไม่มีวันยังพอไปไปเฮียน
วันเสาร์
มันเสาร์วันที่ยังอันติดหัวใจนะเพิ่นเอิ้นวันยัง
วันเสาร์
สิบสี่ยัง
สี่ปีห้าปีสองเดือน
อ้าวโมเมนต์สิบสี่กุมภาพันธ์ว่ะจ้ะ
สิบสี่กุมภา
วันนี้สาววิลี่เฮ็ดยัง
เอาหัวใจติดใส่
หัวใจติดใจ
หมาเขามันคือหัวเนื้อเขา
ผู้ชายติดหัวใจให้กะหดเถาปันเต้า เพิ่นอายเด้ ไม่ได้จักวันอย่างหนึ่งทีหนึ่ง เห็นมันไหนมันอยู่เทิงอะ มาหาเขียดพี่ เดี๋ยวแม่พาเมื่อได้นี่ เดี๋ยวไม่ได้เขียดลายเด้อ คำมันชุ่มสิก็ชาแบบน้ำหวยน้ำยางนะ ชะไปเรื่อยๆก็คือสิได้อยู่ไปลงเลย
ใส่
เพิ่นหาการหายังไงแม่บอกอย่ามันมา มาโชว์สิเด้ นี่ชะเห็นบ่แบบนี้ มาก็พ่อมาคนก็พ่อคน เอามันออกไหม มันจะขุดเบิ่ง เห็นว่ามันอยู่ในหูเบิ่งฮือ
เฮ้ยเนี่ย
อืม
ตัวที่แรก
ดูที่ได้
วันนี้มีหลายแน่ๆมัน
อืม
ต้องจะจะเป็นด้วยมันขุด
บอก
มันเห็น มันนี่แม่มารวยมันคือว้ายใจได้มิงมิงมุนแต่ว้าย
เอาจับกล้องให้แม่ หันมาหาแม่ได้สบายดีเด้อ ให้เห็นหน้าแม่เด้อ
จับอีเมลบายดี ในมือเปื่อนชับ
เปิดกระจับจับดีว่าปลาลุงบ่เห็นนะ แม่จะขุดเบิ่งเหิบนี่ให้ เห็นอยู่บ่มืดบ่คือแจ๊ก
มืดมืดเด็กก็แจ้ง
มืดไปดิ
นี่เห็นบ่ปลาลู
บ่น้ำเลย
นี่ปลาลูเห็นบ่
เห็นบ่เขียดจะน่าใช่ปะ
เขียดตัวหน้าเห็นบ่ นี่ไม่ไม่เปื้อนเลย
เดี๋ยวมันเมื่อเสร็จอ่ะ ชวนบลุงสิ แต่บลุงโอ้หันไปที่บลุงลาตาแล้วมัน นี่นี่นี่มันอยู่ไหนพี่
เพียยังตัวใหญ่วะ
โอ้ ตัวน้อยที่เรา โอ้มันลงหลกเลย
มันคือเขียดเจียง
ที่เกียดจะหน้าคือเก่ามามามา
บอก
บลุงลายตาแล้วโอ้ย <coughs> มึงไม่จะพูดเบิ้ง เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
เขียอีตาหน้าวะสัก ไง คือเวน
เห็นไหม มันไปแล้ว
อีกวันนี้คือมีสิ่งเปียกเปียก
มึงไม่จะพูดให้ มันลงลึกได้ เบิ้ง มันเป็นเหอะเป็นเหอะเป็นเหือะ
หมาทำจีเฮ็ดหยัง
ก็บ่ได้ดอกไม่พี่ลงลึกเยอะ
บอก
ลงลึกหาไหม หาคุยไหม
ด้วยด้วยจังจังหน่อย คือเด็ก ไม่หาสัก ไม่หาสักเสีย ไม่หาสักเสีย มาหาเพื่อนเพื่อนเปียกเปียก
ทางไหน
นี่แหละนี่เปียกเปียก
หาแต่มังเก้าดิ อืม
นี่มันเปียกเปียกเพราะว่ามันคือปืน
วังไม่อยากหาหาแต่วังเก้า
นี่มันคือเพิ่มเพิ่มอยากยำยำนี่ นี่มันนี่มันคือสียำยำ
ดูใหม่ๆมันก็มีคือกันนะ ทางนี้ได้จ้ะ
นี่มียัง
ทางผมเปียกทางนี้ได้จ้ะ
เข้าหัวดู หลายหัวดู
ได้บ่
แม่ คือมี มันนี่บ่มี
เจ้ามันจะเขียนสีสีว่านี่
น้ำน้ำมันนี่แหละ
บ่
มันมันเก่าสีส้ม
เบิ่งมันมีเพื่อนไปจักจ้ะ
วังวังนี่สีส้มส้ม
อืม <laughs> มุมเมาสิล่ะ
ตุ้งตุ้ง
ก็เขียดขอบ
ตุ้งตุ้ง
ไปแล้ว
แม่ไม่ได้หักขาบ่
มามามา ไปเอาไปไปเอาไป เอาไหมเอาไหม
เฮีย
มันไม่ตัวใหม่ได้ทำไมนะ มันคือแม่หักขาอยู่
ตัวไม่ ช่วยเห็นดูเห็นดู ดู วงการรู้ว่าวงไม่
ตัวไม้มันออกมาใหม่ เจียมชับได้ นี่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 ซะเอานี่นะนี่ นี่นะมันหักโตแบบน้อยๆปะลุง
โอ้ยอยากวนวานนะ
ได้หาหกตัวแล้ว เขียดจะน่าเนาะ
เฮ้ย นี่มันวะเฮ้ยแม่
เออเก่งแท้
โตบักอ้วนอ้วน ป้าโตบักอ้วน
นะ คุณเขียดก็ได้ละ
โตบักอ้วนอ้วนมันสาวอยู่เฮิมนี่แหละ
ชอบอยู่เพิ่ม
แม่นะบอกอยู่ วังนี้วังนี้บอกอยู่
<laughs> อาคุดบ้างจ้ะเผื่อมันอยู่เฮิมเพื่อนมันนี่
อยู่ แล้วอีราคาบีขาอะไร
ได้ไปขายปะ
แม่
ขายเอาเงินให้ไผ
นี่ให้แค่
บ่ให้แม่ว่าจ้ะ
หายอยู่ในอี
ก็เราว่าให้แม่ก็จะให้เค้กบ่จ้ะ
ให้แค่ ราคาราคา ไอ้ยัง
นี่วะ
แล้วแค่ดูหน่อย
มุมมาลินดินี่
มันไม่ได้ดูหน่อย มีสีดูดิ
เคาะออกก่อน
เพิ่มแหงอย่างนี้ปะ เพิ่มแหงบ่มี
เพิ่มเค้ก บ่มีก็บ่ฮะเพิ่นมาหาว่านี่เด้ เพิ่นได้เขียดได้ชวนแม่มามื้อนี้ แต่มันก็มีอยู่เพราะมันโตน้อยๆเขียดอยู่ ไปสับปะลุงไอ้คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปปิดคลิปก่อน พาตีหนึ่งหาสักหน่อยก็เมื่อแหละเมื่อหนึ่งเขาก่อน อย่างไรก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากมาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญใช่
เฮ้ยเห็นไหม นี่
เออ ที่สำคัญก็เบิ่งคลิปเด้อบ่ขามโฆษณา โอ้ได้สองตูแล้วขุดเอง ขุดน้ำเฮิมเห็นบ่
แม่น เฮ้ยน่ะตัวนึง
ไถ
นี่นะ
โอ้น้ำเฮิมลายดิน้ำเฮิมนี่ น้ำเฮิมมันได้เพิ่นเอิ้นน้ำเฮิม อือฮะฮะฮะ
โอ้โหอยู่ทางนี้เฮ้ยยังวะ
อือ ไถ
เต้นไปเลย
อือ
เขี่ยเขี่ยช่างก็เต้นไปไว
อือ ขอบคุณขอบคุณละลาย
โอ้แม่มันอยู่น้ำดูนี่ปะ
ขุดเบิ่ง
อยู่
บ่ามือลงมือบ่คลิปสารคดีเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปทางใด
น้ำดู
มาหน้ากะอยู่น้ำมัวน้ำแบะ อืม ไม่ไปไถ
เฮ้ย นี่เจอเลยอีกตัว
ไม่ได้ถ่ายคลิปให้บรรลุงเบิ่งสำหรับคลิปนี้
นี่เมื่อกี้นี่ตัวนึงเขานี่
เออแล้วเจ้าก็ขุดอีก เก่งเก่งมาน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 ี่
ให้นะ ตัวมัน นี่นะ นี่ เฮ้ยมุดตรงหัน มันเอาเลย
โอ้ ได้หลายเติบได้ไปลงเลย นี่ดิ หนักตัวน้อย
น้องเฮิมนักหรือ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปก่อน
เฮ้ย น้องเฮิมนักเลย
พบกันคลิปหน้าสบายดีเด้อสวัสดีเด้อปลุงเด้อ อีกหนึ่งเอ้ย สวัสดีปลุงในคนหาเขียนมานะ เดี๋ยวแม่คุณหายสวัสดีปลุงเด้อ มุมเมา
มาดีเพื่อนครับผม
บ๊ายบาย
บาย